สวัสดีครับสวัสดีสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนะครับข่อยบอกเจ้าแล้วข่าวด่วนด่วนสุดเลยครับ เอฟ ซี ครับ <coughs> นะด่วนสุดเลยครับคำให้การนกฮูกในนิทานเรื่องนี้ครับ หลุดออกมาอีกแล้วครับนะความจริงเริ่มเปิดขึ้นมาทีนิดทีนิด เอฟ ซี ครับล่าสุดนะครับไมค์ธนวันนะครับได้เอาข้อมูลนะครับนะการคำให้การของนะครับนกฮูกในนิทานเรื่องนี้มาเปิดแล้ว ย้ำนะครับว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทานเป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติ ตัวละครทุกตัวใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสนะครับในการรับชมรับฟังทุกท่านครับ ล่าสุดครับนะไมค์ธนวันนะครับได้ออกมาโพสต์แล้วนะครับนั้นท่านใดเข้ามาก็จะพิมพ์ชื่อคนที่สามนะครับกับผมเจ้าของช่อง ไม่ขอรับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นมันเป็นคำเบิกความเอกสารคำเบิกความของ นกฮูก ในศาลไคฟงนะครับ มาสิครับเดี๋ยวผมจะอ่านให้ซีฟังนะครับแบบ แบบเข้าใจง่ายๆว่า นกฮูกเบิกความในศาลว่าตอนตื่นหกโมงอาบน้ำกินข้าวเจ็ดโมง ไปหา ไปหา ดี นะครับดีสอทอห่างไปหนึ่งกิโล ไปพร้อมกับ <coughs> เมียนกฮูก โดยมีมอเตอร์ไซค์ไปด้วยนะครับ เอฟ ซี ครับ และต่อมาครับ จะไปฉาบปูนแต่ไปถึง ดีบอกว่าไม่ได้ทำ คุยกันห้านาทีเลยขี่รถกลับมากับเมียสองนาทีถึงบ้าน นะครับ มาถึงบ้านเวลาประมาณเจ็ด โมงยี่สิบนาที หรือเจ็ดโมงสามสิบนาทีจำเวลานี้ไว้ให้ดีๆนะ อ่าจำเวลานี้ให้ดีๆนะ นะเจ็ดโมงยี่สิบถึงเจ็ดโมงสามสิบ จำเวลานี้ให้ดีๆทุกคนเอ๊ะนะเอ๊ะไหมทุกคนต้องเอ๊ะนะ มาเมื่อมาถึงบ้านนะครับเมียนกฮูกชวนไปไล่มัน ที่กกบาน ห่างจากบ้านสี่กิโลเมตร แต่ข้าไม่ได้ไปเมียข้าจึงขี่รถไปคนเดียว จากนั้นข้าเตรียมน้ำเพื่อไปฉีดยาฆ่าหญ้า ที่ท้ายสวนยางพาราใช้เวลา หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง จำเวลาจำเวลา เจ็ดโมงยี่สิบ เจ็ดโมงสามสิบให้ดีนะ หลังจากนั้นนะครับ ข้าต้มน้ำร้อน อยู่ได้ยินเสียงคล้ายคนตอกไม้ ดังมาทางที่ข้าไปฉีดยาฆ่าหญ้าตรงตีนภูเขา ข้าเดินไปหลังบ้านมองไปที่ท้ายสวนยาง เห็นคนลักษณะเป็นผู้ชาย หันด้านข้าง อยู่ท้ายสวนยางพาราใกล้กับกอไผ่ นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ต่อมาครับโดยไม่ทราบว่าเป็นใคร ข้าเห็นบุคคลดังกล่าวเดินขึ้นเขา ข้าพยายามจ้องดูและเชื่อว่าบุคคลดังกล่าว จะต้องเดินกลับมาเพราะเป็นป่ารก ไม่สามารถขึ้นไปได้ประมาณ สี่ถึงห้า นาที ไม่เห็นคนดังกล่าวเดินกลับมาจึงแปลกใจ จึงเดินไปกินน้ำร้อนที่บ้าน อีกหลังหนึ่ง นะครับ โอ้โหสิครับจึงต้องเดินกลับมาเพราะป่ารกไม่สามารถเดินขึ้นไปได้ประมาณ สี่ถึงห้า นาที นะต่อมาครับ หลังจากนั้นข้ามองไปที่สวนยางพารา หมอจุดๆเห็นนะครับไอ้คนส่งพระ กรีดยางในสวนยางพาราห่างจากข้าประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เมตร ไม่มีอะไรบดบังสายตา ไอ้คนส่งพระสวมกางเกงสีดำขายาว ไม่ได้สวมหมวก จำสีเสื้อไม่ได้ จำไม่ได้ว่าแขนสั้นหรือแขนยาว <coughs> จำไม่ได้นะครับว่าแขนสั้นและแขนยาวนะครับนะ ห่างจากกันห่างกันสี่สิบเมตร ห้าสิบเมตรแต่จำไม่ได้ว่าแขน <laughs> นะครับต่อมาครับทุกท่านครับ ต่อมานะครับตอนแรกไม่แน่ใจ ว่าเป็น พ่ออ่า คนส่งพระพยายามจ้องดูจึงเดินเข้าไปหาประมาณยี่สิบเมตรปรากฏว่าใช่จึงตะโกนถามว่า ได้มากได้มากรีดยางตรงนี้แล้วเหรอ ไอ้คนส่งพระตอบครับครับลากเสียงยาวๆครับครับลากเสียงยาวๆต่อมาครับ เอฟ ซี ครับเราฟังให้ดีนะ เอฟ ซี ได้ฟังนะครับมันโป๊แตกตรงไหนเราลองฟังข้าจึงพูดว่ารู้สึกดีใจที่คนส่งพระมากรีดยางที่นี่ จากนั้นนะครับ ไอ้คนส่งพระได้ถามข้าว่า นกฮูกไม่ได้ไปไล่เหรอเหมือนได้ยินเสียง รถนกฮูกออกไปแล้วไม่ได้ไปเหรอ ข้าตอบว่าไม่ได้ไป นะครับเมียนกฮูกไปคนเดียวนะครับนี่คือสิ่งที่คนส่งพระถามถามนกฮูกในนิทานเรื่องนี้ จากนั้นนะครับคนส่งพระ ขึ้นว่าพูดขึ้นว่า ไล่ใกล้ไล่ไกลขนาดนั้น เมียนกฮูกไปคนเดียวได้เหรอข้าตอบว่าเมียนกฮูกไป ชวนแม่เฒ่าไปด้วย นะพ่ออ่า ไอ้คนส่งพระถามว่าถามข้าว่าเมื่อกี้ไปอยู่ไหนข้าตอบไปว่าไปฉีดยาฆ่าหญ้าท้ายสวน นะครับต่อมาครับจากนั้นนะครับไอ้คนส่งพระพูดเสียงดังขึ้นว่าเมื่อกี้คนนกฮูกไปฉีดยาฆ่าหญ้าอยู่ข้างบนท้ายสวนเหรอโดยพูดประมาณสามครั้งลักษณะคล้ายตกใจ หลังจากไอ้คนส่งพระคุยกับข้าเสร็จ ได้เดินไปกรีดกรีดอีกแถวห่างจากจุดที่ข้ายืนหกเมตรจากพฤติกรรมของคนส่งพระดังกล่าวข้าจึงสงสัยข้าจึงคอยส่องดูจากนั้นเดินไปในในบ้าน นำน้ำเย็นมาดื่มและนอนเล่นน่าจะประมาณเก้านาที นะครับ เก้านาทีเศษๆนะฟังให้ดีลองฟังให้ดีนะยาวยาวตรงนี้ยาว ระยะเวลาระยะเวลาดังกล่าวข้ากะประมาณเอาและภายหลังน้องน้องผลไม้หายตัวไปข้าได้สอบถาม เมียนกฮูกว่า ไปถึงไร่มันสำปะหลังกี่โมง ภรรยาข้าตอบว่าไปถึงแปดนาฬิกาฟังให้ดีนะเปิดวิทยุได้เสียงเพลงชาติเปิดวิทยุได้ยินเสียงเพลงชาติจำท่อนเพลงชาติไว้ดีๆจำท่อน จำท่อนเพลงชาติไว้ให้ดีๆสิครับต่อมานะสิครับยาวๆครับยาวๆคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยกดไลค์กดไลค์ คำให้การหลุด นะครับขณะ ขณะที่ข้าพูดคุยกับนะครับคนส่งพระน่าจะเป็นเวลา เก้าโมงสี่สิบนาที ฟังนะ เก้าโมงสี่สิบนาทีขณะที่ข้านอนเล่นที่นี่นอนพักนอนพับหน้าบ้านดังกล่าวมีนะครับนะไอ้หนุ่มรถไถจุดรุ่นที่สองมาสอบถามข้าว่าเห็น น้องตุ๊กตา มาที่นี่ไหม ข้าตอบว่าไม่เห็นวันนี้ จากนั้นนะครับอ่า หนุ่มรถไถถามข้าว่ามานอนตรงนี้นานหรือยังข้าตอบว่าเพิ่งจะออกมา ข้าจึงบอกให้ลองไปถามไอ้ไอ้คนส่งพระในสวนยางดู โอ้โห เอฟ ซี ครับฟังให้ดีนะ จากนั้น ไอ้หนุ่มไถบอก บอกว่าน้องตุ๊กตาหาย พ่อสะเดาก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปทางสวนยางพาราหมอจากนั้นข้าก็นอนเล่นไปเรื่อยๆจนหลับไปตื่นมาอีกครั้งเวลาเที่ยงวันได้ยินเสียงหมาเห่าจึงเดินไปดูหลังบ้านเห็นผู้หญิงสามถึงสี่คนเดินพร้อมพระหนึ่งรูป เดินอยู่ในสวนยางพาราเพื่อตามหา นะตามหาน้องตุ๊กตา มาที่ครับมาต่อครับ มาต่อครับ มาต่อ เอฟ ซี ครับนะเห็นความขัดแย้งในถ้อยคำไหม หนึ่ง อ้างว่ากลับมาจากการไปหา ดีถึงบ้านตัวเอง เจ็ดโมงยี่สิบ เจ็ดโมงสามสิบนาฬิกา แล้วเมียขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปไล่มันคนเดียวเวลานั้น ข้อที่หนึ่งข้อที่สอง ต่อมารับรองเวลาให้กับเมียว่าไปถึงไล่เปิดวิทยุได้ยินเพลงชาติแปลว่ายืนยันเวลาแปดโมงเช้า เออยืนยันเวลาแปดโมงเช้าทำไมนี้บอกเจ็ดโมงยี่สิบอ่ะ เมียถึงไล่มันที่กกบานสาม เจอไอ้คนส่งพระ อ้างไอ้คนอ้างไอ้คนส่งพระถามว่าได้ยินเสียงรถออกไป เจ้าไม่ได้ไปไล่เหรอ และอ้างเจอคนส่งพระเก้าโมงสี่สิบ ถ้าจริงแปลว่าไอ้คนส่งพระต้องไปยืนกรีดยางตั้งแต่เจ็ดโมงนิดๆจนถึงเก้าโมงสี่สิบ ถึงจะได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ซึ่งเป็นไปไม่ได้อ้าวถูกต้องครับซึ่งเป็นไปไม่ได้ครับโป๊ะแตกไหมครับซีนี่ของแท้ครับนี่ นะถ้าจริงก็แปลว่าไอ้คนส่งพระต้องไปยืนกรีดยางตั้งแต่เจ็ดโมงนิดๆจนถึงเวลาเก้าโมงสี่สิบถึงได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ซึ่งเป็นไปไม่ได้ เอาแล้วครับ เอฟ ซี พี่น้องครับ เห็นความขัดแย้งในถ้อยคำไหมหนึ่ง อ้างว่ากลับมาจากการไปหาจุดจุดเจ็ดโมงยี่สิบแล้วเมียขี่มอเตอร์ไซค์ไปไล่มันคนเดียวเวลา สองต่อมารับรอง ว่าให้เมียไปถึงไล่ปิดเปิดวิทยุได้ยินเสียงเพลงชาตินะครับโอเคสิครับ เพราะเพราะหลักฐานบันทึกการโทรเข้าออกในโทรศัพท์ ของคนส่งพระ และช่างกอไก่ ยืนยันว่าโทรและรับรับสายเวลา เจ็ดจุดสิบห้า วันดังกล่าวให้ไปซ่อมเครื่องหยอดข้าวและพยานช่างช่างกอไก่ยืนยันว่าไอ้คนส่งพระไปหาหลักหลังจากรับสายประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที ใช้เวลาซ่อมเดินทางไปกลับมาถึงบ้าน แปดจุดสิบห้า แล้วโทรหาอีดำถามว่าถึงหรือยัง จะไปสวนยางบนเขาเพื่อวัด จี พี เอส ที่นัดกันไว้ถึงสวนยาง แปดโมงยี่สิบ และอยู่จับ จี พี เอส และกรีดยางจนถึง เก้าโมงเศษ จึงขัดแย้งกันโดยสิ้นเชิง ที่ไอ้คนส่งพระ ไปกรีดยางตั้งแต่ เจ็ดโมงถึง เก้าโมงฟาฟาถึงได้ยินเสียงมอไซค์ เมียนกฮูกโอ้โห เอฟ ซี ได้ยินกันหรือยัง ตาสว่างกันหรือยังครับ ไทม์ไลน์ไม่ชัดเจนเวลาไม่ชัดเจนเอ๊ะกันไหม ทุกคนเอ๊ะกันไหมมาต่อครับมาต่อครับและที่อ้างไปฉีดยาฆ่าหญ้า แบบดูดซึมเวลาท้ายสวนยาง ถ้าไอ้คนส่งพระเอาเด็กไปซุกซ่อนบริเวณนั้นจึงเจอกับเจอกัน กับไอ้คนส่งพระถึงตกใจ แล้วทำไม ผลการตรวจศพทุกโรงพยาบาลทั้งสามที่ถึงไม่พบเจอสารเคมีจากยาจากยาฆ่าหญ้า แม้แต่น้อย เพราะในสำนวนอ้างว่าเด็กถูกซ่อนไว้ที่ใดที่หนึ่ง บริเวณที่สุนัขดมกลิ่นโอ้เออเอ๊ะไหม ได้กลิ่นต้นกลิ่นอยู่บริเวณจุดนี้ ก่อนที่ไอ้คนส่งพระจะเดินกลับบ้านและขับรถไป คนส่งพระตามหลักต้องมีสารเคมีติดตามร่างกายเด็กบ้างไม่มากก็น้อยอ่า จริงไหมนกฮูกเอ๊ะกันไหม สมมติถ้าเอาเด็กขึ้นไปเนี่ยเด็กอุ้มไปทางนั้นน่ะมึงฉีดยาเนี่ยยามันต้องติดที่ตัวติดติดที่เสื้อผ้า ถูกไหมเออ เอ๊ะไหมครับ ไม่มากก็น้อยต้องมี โอ้โห ความลับเปิด นะครับ มาครับพิรุธอีกประเด็นใหญ่คือ นกฮูกยืนคุยกับ คนส่งพระระยะห่าง ยี่สิบ เมตรเป็นเวลา ห้า นาที จำกางเกงได้แต่จำซื้อจำจำสีเสื้อลักษณะเสื้อไม่ได้แปลกไหมเอ๊ะไหม ผิดหลักธรรมชาติที่คนเราเจอกันจะมองจากบนลงล่าง มองหัวมองหน้าก่อนถึงรู้ว่าเป็นใคร ต่อมามองลำตัวเสื้อและต่อมาถึงจะมองกางเกงและจบจบด้วยรองเท้า เสื้อและเสื้อที่ไอ้คนส่งพระใส่วันเวลานั้นเป็นเสื้อของคณะกรรมการโรงเรียน ซึ่งนกฮูกเป็นกรรมการอยู่ด้วยซึ่งควรจะจำได้แต่กลับจำไม่ได้ทุกคนเอ๊ะกันไหมยาวครับเป็นไงครับ ไหนสิครับมาต่อสิครับนะ ยาว นะครับยาวอันนี้ยาว เป็นไปได้ยังไงเสื้อจำไม่ได้ผมถามดิเป็นไปได้ยังไง หืมเป็นไปได้ไงที่เสื้อจำไม่ได้ คนเรามันพิวิสัยและเสื้อมันเป็นกรรมการด้วยกรรมการโรงเรียนด้วย ซึ่งมึงควรจะที่ต้องจำได้นกฮูกจริงไหมครับ แปลกๆไหมครับเห็นไหมครับเห็นหรือยังเห็นอะไรหรือยัง พิรุธสุดท้ายนี้ นกฮูกอ้างหลังเจอคนส่งพระเวลา เก้าโมงสี่สิบ จำกันได้ไหมครับ แล้วต่อมา ไอ้หนุ่มรถไถขี่มอไซค์มาตามหา ลูกต่อเนื่องกันเท่ากับไอ้หนุ่มรถไถต้องเจอ นกฮูกเวลา เก้าโมงสี่สิบห้า เก้าโมงห้าสิบ แต่คำเบิกความของอีดำและคำให้การของไอ้หนุ่มรถไถระบุว่า เมียโทรหาผัว แจ้งว่าลูกหายให้รีบกลับมาบ้านคือเวลา สิบโมงยี่สิบสอง ไอ้ ไอ้หนุ่มรถไถมามาหานกฮูก เก้าโมงสี่สิบห้า เก้าโมงห้าสิบ แต่อีดำอ้างว่า ผัวโทรมาแจ้งว่าลูกหายตอน สิบโมงยี่สิบสองนาที จากบันทึกการใช้งานโทรศัพท์ทั้งสองเครื่อง เวลาที่นกฮูกควรจะพบกับไอ้หนุ่มรถไถจึงควรเป็นเวลา สิบโมงสี่สิบ เป็นต้นไปโอ้โห เอฟ ซี ครับเป็นไงครับเป็นยังไง คำพิพากษาศาลอุทธรณ์จะตอบทุกอย่างในประเด็นเหล่านี้ติดตามชมโอ้โห เอฟ ซี ครับ โอ้โหโอเคครับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปส่งท้ายก่อนนอนครับนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์โป๊ะแตก เอฟ ซี เตรียมเฮครับ กับนิทานเรื่องนี้ครับ